สยามคูโบต้าเนี่ยเราอยู่กับเกษตรกรไทยมา สี่สิบเจ็ด ปีเต็มแล้วนะคะ เราเองก็มีความมุ่งมั่นที่อยากที่จะเป็นคู่คิดคู่ชีวิตกับเกษตรกร เพราะเราดูแลเกษตรกรเรียกว่าตั้งแต่ก่อนซื้อขณะซื้อแล้วก็หลังซื้อจนเกษตรกรสามารถที่จะกลับมาซื้อเราได้ใหม่แล้วกันนะคะ หน้าที่ของเราคือการทำให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ดีกินดีมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ตอนนี้เราก็มุ่งเน้นเรื่องของการนำเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยส่งเสริมทำให้การทำงานของเกษตรกรดีขึ้นด้วย แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยทางสยามคูโบต้ากรุ๊ปนะคะเราก็มีบริษัทที่ชื่อว่าเกษตรอินโนนะคะเป็นบริษัทใหม่เกิดมาประมาณสี่ปีแล้วนะคะเราต้องการเป็น partner นะคะเป็นเพื่อนคู่คิดกับเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือว่าคนที่อยากจะเข้ามาสู่ภาคการเกษตร จริงๆเนี่ยงานเกษตรมันมีเยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรสำหรับเกษตรกรจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ในเมืองว่างั้นเถอะที่ว่าไอ้ Farm Expo เนี่ยเป็นงานแรกที่เห็นว่าเป็นงานเกษตรจริงจังแล้วก็จัดขึ้นสำหรับคนเมืองแล้วกัน เราก็จะได้เห็นคนที่เขาอยากทำเกษตรอะแต่ว่าเขาอาจจะแบบต้องการ one stop service คนเมืองต้องการความสะดวกเนี่ยพี่ว่าที่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเออเขาเข้ามาแล้วเขาสามารถที่จะได้ทั้งองค์ความรู้ องค์ความรู้หมายถึงว่ามีภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะซึ่งอันนี้มันมีเวทีหนึ่งสำหรับการสัมมนาของภาครัฐพี่ว่าอันนี้ดีสองคือว่าเขาก็สามารถที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยไอ้สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นที่สำคัญในการทำเกษตรได้ด้วยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนเมืองที่อยากทำเกษตรค่ะ